ว้าว สวยจังเลย
สวยไหมคะ
อ้าย
อ้อ <chuckles>
ลู ก
อะไรนะ
เจ็บไหมคูก้า อย่ากระโดด
อ้า
<chuckles> มามีคะ
หา
น้องดื้อเหรอคะ
ดื้อค่ะดื้อมากเดี๋ยวต้องโดนสักทีหนึ่งสมั้งเนี่ย
<chuckles> มามีเหนื่อยไหมคะ
หืมใครอ่ะพี่ลำผิงดื้อเหรอ
โทษน้องอีก
ฮะ
เรานั่นแหละ เดี๋ยวต้องโดนกันสักหน่อยละมั้งเนี่ยฮะ
มามีไม่เครียดนะคะ
แบบมีไม่รู้นะว่าหนูเก่งมาจากไหนแต่ถ้าเป็นลูกแบบนี้แล้วถ้าไม่ฟังไม่มีมารยาทแบบนี้ไม่รับเป็นลูกนะคะ ถ้าทำให้เหนื่อยถ้าทำให้ปวดหัวขนาดนั้นแบบนี้ไม่รับนะ เข้าใจไหมแล้วแบบมีต้องเลี้ยงหนูทั้งสองคนเนี่ยแบบมีต้องเลี้ยงพี่ขนมผิงแล้วต้องเลี้ยงหนูอีกถ้าหนูเป็นลูกแบบนี้แล้วเกิดว่าทำให้ลำบากใจหรือว่าทำให้หนักใจอ่ะ แบบนี้เอาไปปล่อยวัด เข้าใจไหม ต้องมีมารยาทมากๆ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
กับพี่เราไม่ต้องรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ เราต้องเรียกเขา เราต้องให้เขาก่อนเขาจะเรียกเขาอีนู่นอีนี่ไอ้นู่นไอ้นี่เราไม่ต้องเราสวัสดีเข้าไปสวัสดีครับพี่ชายเรียกเขาก่อนเลยว่าพี่ชายมารยาทเราต้องมีก่อนเยอะๆรู้ไหม ดูพี่เป็นตัวอย่างก็ได้ดูพี่ขนมผิงด้วย เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจครับ
นี่หนูยังไม่เจอคุณตาเลยนะคุณตาดุกว่าแบบนี้อีกนะ
ฮะ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ถามพี่ขนมผิงดูก็ได้ว่าคุณตาดุขนาดไหน
ดุมากเลยคูก้า คุณตาดุดุ
แล้วพูดให้มันมีหางเสียงด้วย มามีรู้ว่าหนูเป็นคนเก่งมามีรู้ว่าหนูเก่งอาวุธมามีรู้ว่าหนูต่อยเก่งมามีรู้ว่าหนูเป็นคนมีความสามารถ แต่ถ้าเลือกที่จะอยู่ครอบครัวนี้ เลือกที่จะอยู่ด้วยกัน หนูต้องเกรงใจแบบนี้เกรงใจป้าป๋าเกรงใจพี่ๆในทไวไลท์ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เราต้องฝึกกันอีกเยอะถ้าเราจะอยู่ด้วยกัน มามีไม่อยากดุหนู มามีอยากให้หนูโตด้วยตัวเอง แต่แน่นอนหนูควรจะได้อะไรไปบ้างเมื่ออยู่กับมามีหนึ่งมารยาท สองสังคมที่ดี สามเป็นเด็กมีสัมมาคารวะ ถึงเวลาที่หนูต้องอยู่กับสังคมจริงๆหนูจะได้อยู่ได้สบายมามีไม่เคยคิดที่จะดุหนูเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ครับ อย่าเพิ่งไปบัฟใครถ้าไม่สนิทถ้าเล่น story กับคนอื่นก็อย่า toxic แต่ว่ามีต้องให้หนังสือหนูไปอ่านเยอะๆเกี่ยวกับการ เล่นหรือกดแก๊งเนี่ย
คูก้าครับ
ครับ
อย่าดื้อกับหมามีนะครับ
ครับ ก่อนอื่นพาน้องเปลี่ยนชุดก่อน นี่ไง
หนูขับรถไปเปลี่ยนชุด กันสองคนได้ไหมเดี๋ยวมีขอคุยกับป้าแป๊บนึง พาน้องไปก่อนได้ไหมลูก
ได้ค่ะมามิ
โอเค
มามิอย่าคิดมากนะคะ
มามีไม่เครียดค่ะ ไม่เครียดเลย มีอยากให้หนูสองคนเป็นเด็กดี
โอเคค่ะ หนูจะเป็นเด็กดีหนูไม่ดื้ออยู่แล้วค่ะ
เอ้า ลำโพงหาย
นะคะ
เอ้า
ไปคุกก้าไปเปลี่ยนชุด
ลำโพงลุงหาย
มีคนเก็บไปแล้วอะเดี๋ยวไอขอคุยกับคิลเลอร์
เดี๋ยวงั้นผมบินละเจอกันครับทั้งสองคน
เจอกันเจอกันสู้ๆนะ
เจอกันครับทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจอกันครับ
เจอกันครับเจอกัน
ฮะ
เอาไว้เจอกันครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายครับ
โชคดี
รอใส่สูทขาวอยู่นะ โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับ
เออรอบที่สามแล้วนะคุณหลง
อย่าหาทำนะ เนี่ยจะสอนท่าให้เราก็ไม่ยอมเนี่ย
ไม่เอาอ่ะผม เป็นท่าที่ดูไม่ดีใช่ไหม
เผื่อเราต้องใช้
ไม่เอา
อะไรคือพี่สาว
อะไรพี่สาวอะไร
อะไรเมื่อกี้อยู่พูดอะไร
คืออะไรพี่สาว
เอ้าก็เมื่อกี้อยู่พูดอะไร
คุณหลงผมพูดอะไรวะ
ฮะ
ผมพูดอะไรอ่ะ
นั่นดิ
ท่าอะไร
หูเพี้ยนละ
เนี่ยจะสอนให้เนี่ยคิลเลอร์ก็ไม่ยอม
อะไรวะเขาพูดอะไร
เขาอ่ะ
เอาว่า
จะมาสอนให้ไอทำท่าอะไรก็ไม่รู้
ท่าอะไร
อ่ะ
เอา
เขาบอกเนี่ยอ่ะลองไปทำกับคนนั้นดินะผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เอาไปทำให้ผมดูหน่อยคุณหลงอ่ะแล้วผมอยากเห็นไปไปดิผมพาไป แล้ว
เดี๋ยวผัวเขาต่อย
เอาทำให้ผมดูหน่อยผมอยากเห็น
นี่ไงถ้าไม่อยากโดนต่อยก็เนี่ยเสาไฟอ่ะ กล้าปะล่ะ
คุณหลงว่าไง
ว่าพี่สาวหรือสาวอะไรวะ
ทำให้ดูหน่อยได้ปะอยากสอนผมไม่ใช่หรอ
ไม่เอาเดี๋ยวผมก็ต่อย
เอาก็ไหนบอกว่ามันเป็นท่าที่ไม่ได้แบบไม่ดูไม่ดี
เห็นปะล่ะ ไม่แค่ขี่หลังกูเราส้นตีนแล้ว <laughs> เอาจริงเห็นไหมผัวเขานั่งข้างๆอะเห็นไหม
เอาคุณหลงกลัวเหรอ
กลัวดิ
โอเคครับนั่นจบแล้ว
แค่ไดมอนด์ก็ปวดหัวนะ
อยู่กลัวปะล่ะ เนี่ยช่างช่างเนี่ยช่างช่างช่าง
ใคร
ช่างช่าง
โอ้โหถูกตัวด้วย
ช่างเดี๋ยวแป๊บนึง คุณหลงลอง
ไม่เอาไม่ทำไม่ทำ
ไม่เราเอาผมอยากสอนผมจะได้ดูมันจะเป็นยังไงเออช่าง
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะช่าง
เดี๋ยวขอลองอะไรแป๊บนึงนะช่างโอเคปะ
ซ่อม
ไม่ครับว่าไง
เออเอาดิคุณหลงเอาดิ
ซ่อมรถหน่อยซ่อมรถเลยครับซ่อมรถเลยครับ
เอาคุณหลง
เดี๋ยวเก็บตังค์ผ มไม่เอาไม่เอา
เอาใจไม่ถึงเลยนี่หว่า
ไม่ได้
ใจไม่ถึงนะเราอ่ะ
ไม่ได้ ของเนี่ยมันมีดีครั้งเดียว
สอนอะไรกันอะ
เอายูอยากรู้เหรอ
ไม่
อ่ะเนี่ยคิวเลอร์เขารู้หมดแล้วเนี่ยให้คิวเลอร์สอนดู คิวเลอร์รู้หมดแล้ว
สวัสดีค่ะแดง
สวัสดีครับ
ทำไมเป็นช่างแล้วอะคะออกแก๊งแล้วเหรอ
เบื่อนะ
เอ้า
เป็นที่ใครครับ
ผมครับผมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับคุณหลงไว้เจอกันครับ
ครับ ไปเจอกันอีกครับ
อ่ะ
แล้วนะขนมหวาน
บ๊ายบายค่
ไป
บายครับ
ะ บ๊ายบายหลง
บ๊ายบายครับไปเจอกันใหม่ โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับ
อย่าคิดสั้นนะ
คิดยาวดีกว่า
ที่นู่นยาวๆ
ยาวแค่ไหนอะ
ก็ยาวอ่ะ
ยาว8 เมตร
ยาวไปกว่าจะอยาก
เก้า เก้า
เก้าแล้วไม่เป็นไร
เฮ้ย ก้าวต่อไประวังจะเข้าวัดแล้วกันนะ
ก้าวต่อไปไฟไหม้สบง
แล้วไป
ทุกคนคิดว่าตาย
ตามนั้น
โอเคเจอกันครับ
เจอกันครับ พี่จะพายไปไหน
เอ้าอยู่ไปไหนอ่ะไอ
จะคุยกับยูอ่ะ
ขโมยรถเขามาไอก็ต้องไปที่อื่น
ยูไปไหนไม่รู้แล้วจะโทรหา
นั่นไม่ใช่เหรอนะ
ไหนคันไหน อ้าวนี่ไงมาแล้ว
มามา
ครับหนูมาคันนี้เร็ว ไปไหนไป ตายตาย ความจำเสื่อมคู่ แล้วทำไมอยู่เมินไอยังไม่คุยกับไอ
เฮ้ยไม่ได้เมิน
เมิน
ปั้ง
ทำไมจะไม่เมิน
นะมาแล้ว
อยู่เมินไอ
ไม่ได้เมิน
ใครขับเมื่อกี้
นะน้อง <chuckles>
ห้ามขับรถอีก3 วันทั้งคู่เลย
โอ้โห
ขึ้นรถครับโอ้ รัดเข็มขัดด้วยค่ะเด็กๆเก่งมากค่ะหิวไหม
รับ ไม่หิวค่ะหมี
น้องอยาก
คูก้า
กินลูกอม
อยากกินลูกอม ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเลยเอาอะไรเคี้ยว
อะ ไม่ก็น้องอยากกินลูกอมอ่ะ
ลูกอมที่ไหน
ลูกอมที่ไหนก็ได้
ทำไมต้องลูกอมด้วย
ก็น้องชอบกินอ่ะ
เอาขนมปังไปก่อนไหม
เออ
พี่จะพายไปไหน พาลูกไปไหน
หึ
เราจะพาลูกไปไหน
เออจะ ขับเลย
เอ้า ไปเที่ยวไหม
ใช่ฮะ
ไปน้ำตกไหม
หึ
ไปค่ะไป
ไป
ทั้งคู่เลย เดี๋ยวพี่เข้าไปน้ำตกนะ
อยากตกน้ำอ่ะ
อ่า น่าสนใจ แป๊บนึงนึกข้างก่อน
หนูมีน้ำตกอันใหม่
อันไหนคะ
เดี๋ยวหนูลองหาแป๊บนึงค่ะ
โอเค
ว่าไง
มันเป็นอะไร
ฮะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันพาลูกไปเล่นน้ำก่อน
ฮะถึงแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงขึ้นรถมา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ นึกว่าถึงแล้ว
เติมน้ำมันก่อนแล้วกันนะ
น่าจะแถวๆนี้ค่ะหมามี
โอเคเดี๋ยวนี้เติมน้ำมัน
ไหนมาที่ปั๊มน้ำมันนี่นะ
อ้าวยูโดนทำไม เจ็บไหม
อันนี้ปั๊มน้ำมันนี่นะไหนน้ำตกอ่ะ
ยังไม่ถึงเหมือนมีมาเติมน้ำมัน
เอาเหรอ
ดูดิ
ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเหยียบหน้าน้องดิฮัลโหล
อย่าพึ่งนะเดี๋ยวไอ้ขึ้นก็
ไปดิ
ไปหาลูกมาขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถมา
จุดไฟให้หน่อยจุดไฟให้หน่อย ไปเลย
โอ๊ย
ไปเลย
อ้า โอ๊ย
ฮะ
ไปชนได้ใครมาเนี่ย ไอ้ก้า
เอ้าก็เมื่อกี้น้องเห็น
เห็นอะไร
ไปซื้อน้ำมันอ่ะ
แล้ว
เอ้าน้องก็เลยจุดไฟเลย น้องก็เลยบอกว่าน้องไม่ซื้อน้องมีเต็มแล้ว
ดู skill การพูดมันดิ ไอเด็กเนี่ย
อืม
เอ๊ะ จะไปได้ใครมาวะ
เอ้า พี่ผิงนั่นแหละ
ใครนะ
พี่ผิง
ไม่ใช่พี่
เอาเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ แล้วทำไมต้องโทษพี่ด้วย
ว่าพี่
จริงค่ะมามีพี่ไม่เคยดื้อเลย
พี่ไม่เคยดื้อเลย
เคยทื่อเล
เอามี
ย
ไม่เคย
เลี้ยง พูดยังไงจะไป โอ้ย ไออาจจะเป็น
สวยนั่นแหละ
คุณพ่อ ขับรถดีๆคุณพ่อ
เอาไว้กินนะ
โตเกียวดิฟหรือเปล่าเนี่ย
ฉายาให้เลยโตเกียวสร้าง
มีขนมผิงคนเดียวคือน่ารัก จะถึงแล้วเหรอคะ
ฮะถึงแล้วเหรอ
นี่ค่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
อย่าพึ่งกระโดดนะ
ข้างหน้าค่ะ
เลี้ยวซ้ายค่ะป้าป๋า
ฮะ
ว้าวสวยจังเลย
สวยไหมคะ
ไอ้
อ้อ
ลูก
อะไรนะ
เจ็บไหมคูก้า อย่ากระโดด
อ้า ไม่ตาย
น้องเจ็บไหมคะมามี
มันมีว่าเจ็บค่ะ โอ้โหไอเด็กนรก ไม่ตายจริงด้วย กล้าเด็กนรก ไม่ต้องให้ใครตั้งอะแม่ตั้งใกล้
มามีอยากเล่นอะไรไหมคะ
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
มามีถ่ายรูปกับป๊าป๊าไหมคะ
ได้ค่ะ ไหนน้องอยู่ไหนตอนนี้น้องอยู่ไหน
นู่นค่ะ
กลับมาเลย กลับได้ไหม โอ้โหเอ้าจมน้ำ เอ้า
ตรงนี้น้ำแรงค่ะ
โอ้ ย่า เจอไหมคะ
น้องเหรอคะมามี
มามีหาอยู่ค่ะ หนูอยู่กับพ่อป่าไปก่อนนะคะแป๊บนึง
ค่ะมา เจอแล้ว
อยู่ไหนคะ
ค่ะนู่นไงคะ
นู่น ทำไมไปยืนอยู่ตรงนู้นน่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือยืนอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมามีจะไปรับยังไง หนูรออยู่ตรงนี้กับพ่อป่านะคะ เดี๋ยวหนูจะไปรับน้องกับมามีพ่อป่าอยู่คนเดียวนะ
ต้องวิ่งลัดตรงนู้นไม่ต้องขับรถก็ได้ค่ะ
เอานี้มานะคะ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ โอ๊ย อีดิเรน เชลเลอร์อยากได้ลูกสาวตั้งนานแล้ว
น้องเหรอคะมามี
น้องน้องน่าจะตมค่ะ
มามีเหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
แล้วอะไรนะชื่ออะไรนะ
คูก้า
ไปไหนแล้วอ่ะ
ตม
เอ้า
กอดก่อนนะคะ
ขอค่ะ
เดี๋ยวหนูจะช่วยหมามีดูน้องเองค่ะหมามีจะได้ไม่เหนื่อย
โอเคค่ะถ้าหนูไหว
หมามีไหวไหมคะ
มามีเจอน้องน้องไม่ดื้อขนาดนี้ค่ะ
ตอนนี้น้องดื้อมากเลยค่ะ
มามีรู้
แล้วยูไปเจอมาได้ไงอ่ะ
ก็นี่ แล้วทำไมไม่เปลี่ยนกางเกง หนูเลี้ยงน้องได้ไหมคะ
น่าจะได้ค่ะ
อยู่เฉยๆเลย มามีถ้าหนูไม่อยู่เฉยๆหนูจะให้มามีจะให้ ได้ยินมามีไหม
<laughs>
เอามือลง ถ้าไม่อยู่เฉยๆมามีจะ ทำโทษ ในแบบที่มามีควรจะทำแล้วนะ
โอเคฮะ
อยู่กับพี่ก่อนมามีคุยธุระกับป๊าปากแป๊บ ดู ขอคุยด้วยหน่อย ทำไมอ่ะ
ว่าไง
อยู่จะคุยเรื่องเด็กคนนั้นเหรอ
ใคร
นั่นไง
ไอยังไม่ได้จะคุยอะไรเลย
แล้วยูจะคุยอะไรไหม ถ้ายูไม่เลี้ยงอะไรเลี้ยงเองก็ได้ ถ้ายูไม่รับอ่ะ เพราะไอรับมาแล้ว
เออ แล้วยูจะคุยอะไรกับไออะ
ก็อยู่เบิร์นไออ่ะ
ไอไม่ได้เมินยูไอจะเย็นเมินยูทำไมแล้วก็ดูยูยุ่งไปหมดอะยูไม่ได้ดูตัวเองหรอว่ายูยุ่งขนาดไหนอะ
ก็ไอคุยกับยู ก็รู้ ไอขอกอดยูยังไม่ให้กอดเลย
เอาไอก็แกล้งยูไปงั้นแหละ
ยังไม่คิดถึงไอเหรอ
ก็คิดถึงไม่งั้นไอจะเข้ามาทำไมล่ะ
ยูเปิดไอ300ไอคุยกับยูยูคุยกับลูก
ก็ยูยุ่งอยู่นี่
วันนี้ไอดูทั้งแก๊ง แล้วก็ดูทั้งลูก ไอคิดถึงยู ถึงมากๆกอดลูก อยากกอดลูกวันนี้ไอก็ดีใจที่ยูมาหาวันนี้ลูกก็มาด้วย
อ่ะก่อนดิ สู้
ไอรู้ไอคูก้ามันไม่น่ารัก แต่ไอรับมันมาแล้วอ่ะ
ๆเอ้า
เข้าใจไหม
ก็น่ารักอยู่ก็ แล้วยูคิดจะมีลูกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ก็ไม่ได้คิดที่จะมีเพราะเอาคนเดียวก็พอแล้ว แค่นี้พอแล้วจริงๆ พอเลย แต่งงานค่อยมีแท้ๆอีกคนนึง แค่นั้นแหละเอาแค่คนเดียว นี่ก็ลูกบุญธรรม แต่งงานก่อนแล้วค่อยมีอีกคนนึง ไอ้ตั้งชื่อลูกไว้แล้ว ลูกแท้ๆอะ ไออยากมีเควิน มีแค่คนเดียว ถ้าเป็นผู้หญิงให้ชื่อคัลเลอร์ แต่ถ้าเป็นผู้ชายให้ชื่อเควิน
อืม
โอเคไหม
โอเค
นี่ก็เป็นลูกบุญธรรมอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะมี แล้วอีกอย่างหนึ่งไอเด็กนี่มันก็น่าสงสารเลย เคยรับไม่คิดว่ามันจะดื้อขนาดนี้ เกี่ยวไม้เบสทุบ ขอหน่อยนะ
ขออะไรอ่ะ
ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะ
ขอ ขออะไร
ขอหน่อยนะ
เอ้าขออะไร อ๋อไอ้งงอะนะ
ขอหน่อยนะ
ขออะไรแล้ว ขออะไร ขอโดดน้ำเหรอ
ขอหน่อยยู
ไปดิ
อย่าโดดอย่าโดดเดี๋ยวตุ้ย โอ้ไม่ ยูล่า อยู่ทำไม
เอาโดยเฉย
อยู่ทำไม
เอาไอ้ถามว่าขออะไรแล้ว
ก็ขอไง ขอหน่อย ไหม
ก็ ก็ถ้าอยู่ไม่พูดว่าขออะไรไอ้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ขออะไร
ขอก่อนไงขอก่อนไง
ก็ก่อนดิ
ก่อน
อ้าวก็กอดไงกอด
อ่า ยูอย่าเกลียดลูกได้ไหม
ฮะ
ถ้าอยู่ไม่รับครูก้าเป็นลูกถ้าอยู่ไม่เรียกถ้าอยู่ไม่ให้เรียกให้ลูกเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ไอไม่ได้เกลียด
ไอ้รับเป็น
เรียกเลยอยากเรียกอะไรก็เรียกเลยตามสบายเลยไอบอกแล้วไงก็ว่า อะไรที่มันเป็นความสุขของยูก็โอเคหมดแหละ ตามสบาย
แต่ไอรับมาคนนี้ไอขอแค่คนเดียวนะไอขอขัดเกลาไอเด็กคนนี้หน่อยไออยากเห็นว่ามันข้างในมันมีไหมเพชรเนี่ย หรือมันมีแต่ก้อนกรวดอย่างเดียว
เอาเลยตามสบายเลย
ไออยากเห็นไอคูก้ามันเป็นเด็กที่ดีขึ้นอ่ะ
เอา
จากที่มัน
ก็เอาดิ
ไม่อยากให้เด็กมันเป็นแบบเนี้ย เข้าใจไหม
เอา อยู่ไปเอาเขามาเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
ไม่มีพ่อไม่มีแม่หรอกปากเนี่ย
เขาชื่อนี้อยู่แล้วเหรอ
ไอมาตั้งให้ใหม่อ่ะ
อืมอยู่ไปเปลี่ยนชื่อเขาเลยเหรอ เอาแล้วได้ถามเขายังว่า ชื่อที่เขาใช้มาเขาใช้มานานหรือยังอะไรหรือยัง
ไม่สนใจอ่ะถ้าอยากจะเป็นลูกไอก็ต้องรับได้ในข้อเสนอและอีกอย่างนึงถ้าไม่ฟังไอจับปล่อยวัดหมดอะไม่สนอะ
โอเคก็ดูแลลูกดี
ก่อนหน้านี้ยูรู้ไหมว่าลูกชื่ออะไร
ๆชื่อ
อีคาเตียง
ชื่ออะไรนะ
<laughs> เตียงนอน
คนหาอะไรชื่อคาเตียง
<laughs> โย
มันมีด้วยเหรอวะคนชื่อคาเตียง
นั่นแหละ เห็นแล้วไงเดี๋ยวงั้นอ่ะ ไอก็เลยเปลี่ยนชื่อ
โอ้โหคนคิดชื่อน่าจะเป็นคนที่ล้ำมากๆอะคาเตียง น่าจะเป็นคนที่ อืม น่าดู
ชื่อเตียงนอนแต่ไอ้นั่นแหละเป็นคนเรียกเองคาเตียง
น่าจะแบบ อืม แปลว่าอยู่นี่น่าดูนะ ตั้งชื่อให้เขาเนี่ย
<laughs> ของอนหน่อยกดแบบโบลิ่งเลยได้ไหม เหนื่อยไหม วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่เหนื่อย
ไหนเรียกที่รักให้ชื่นหูหน่อยได้ไหม
เขาอยู่ไม่เห็นเรียกอะไรว่าที่รักเลยอ่ะ
ไปเรียกทั้งวันทั้งคืนเลย
เขาอยู่เรียกไงเรื่อง
ที่รัก
อ่ะก็เรียกอยู่ว่าที่รักไง
ที่รักไม่คิดถึง คิดถึงที่รักไหมคะ
เอ้าถ้าไม่คิดถึงที่รักเราจะเข้ามาหาปะล่ะ
ก็พูดสิว่าคิดถึง
ก็คิดถึงไง
พูดพอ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 นี้
คิดถึงครับ
นี่
คิดถึงมากๆเลย
นี่
ที่รัก
แค่นั้นน่ะ